เรียนท่านคณะกรรมการผู้ทรงเกียรติ ดิฉัน เด็กหญิงกัญญาพัชร พรหมปลัด นักเรียนโรงเรียนวิเชียรมาตุ กำลังศึกษาอยู่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มากล่าวสุนทรพจน์ในหัวข้อ ใช้สื่อออนไลน์อย่างไร ภาษาไทยไม่วิบัติ ณ ศตวรรษที่ 21 โลกหมุนไปเร็วราวกับสายลม สื่อออนไลน์ไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok Instagram หรือแพลตฟอร์มอื่น ๆ ได้กลายมาเป็นลมหายใจของพวกเราเยาวชน เป็นพื้นที่ที่เราได้เรียนรู้ สร้างสรรค์ และเชื่อมโยงกับผู้คนทั่วโลก แต่ในขณะที่เรากำลังท่องไปในโลกไร้พรมแดนนี้ เคยมีใครฉุกคิดบ้างไหมว่า ภาษาไทยอันเป็นมรดกอันล้ำค่า ที่บรรพบุรุษได้สืบทอดและส่งต่อมาให้เรานั้น กำลังเผชิญกับความท้าทายครั้งใหญ่ในยุคดิจิทัลนี้ ภาษาไทยของเรามีความวิจิตร ดุจดังสายรุ้งหลากสีที่ทอประกายบนผืนฟ้า มีคำที่อ่อนโยน หนักแน่น คำที่สะท้อนอารมณ์ขัน หรือแม้แต่คำที่แฝงไปด้วยภูมิปัญญาอันลึกซึ้ง ภาษาไทยคือหัวใจของความเป็นไทย แต่ในวันนี้เมื่อสื่อออนไลน์เข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวันอย่างมหาศาล การใช้ภาษาของเราก็เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วจนน่าเป็นห่วง ท่านผู้มีเกียรติคะ มีงานวิจัยหลายชิ้นที่สะท้อนถึงความกังวลนี้ เช่น สถาบันภาษาไทยสิรินธรจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ได้ศึกษาและวิเคราะห์การใช้ภาษาไทยที่มีการเปลี่ยนแปลงไปในสื่อสังคมออนไลน์ โดยเฉพาะในกลุ่มวัยรุ่นและนักศึกษา พบว่ารูปแบบการใช้ภาษามีการเปลี่ยนแปลงไปจากภาษาไทยมาตรฐาน เช่น การใช้คำย่อ การตัดคำ การใช้เสียงที่ใกล้เคียงแทนการสะกดให้ถูกต้อง การผสมผสานคำต่างประเทศ การใช้อิโมจิหรือสัญลักษณ์ต่างๆ แทนการสื่อสารทางอารมณ์และความหมาย ซึ่งปัญหาเหล่านี้มีทั้งด้านบวกที่จะช่วยให้เราเกิดการสื่อสารที่รวดเร็ว แต่ก็มีด้านที่น่ากังวล เช่น การลดทอนคำ การละเลยหลักไวยากรณ์ ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อความเข้าใจและการใช้ภาษาที่ถูกต้องในระยะยาว หากเราเปรียบภาษาไทยเป็นดั่งต้นไม้ใหญ่ที่ยืนตระหง่านกลางป่า การใช้ภาษาที่ไม่ถูกต้องบนสื่อสังคมออนไลน์ ก็เปรียบเสมือนเพลี้ยที่กัดกินใบไม้ หากปล่อยไว้นานวัน ต้นไม้แห่งภาษาของเราอาจอ่อนแอลงจนถึงขั้นวิบัติไปในที่สุด แล้วเราในฐานะเยาวชน ผู้เป็นผู้ครอบครองและผู้สืบทอดมรดกภาษาไทย จะใช้สื่อสังคมออนไลน์อย่างไร เพื่อให้ภาษาไทยของเราไม่วิบัติ แต่กลับงอกงามยิ่งขึ้น ประการแรก ตระหนักรู้และรับผิดชอบ ทุกครั้งที่เราพิมพ์ เราคือผู้สร้างข้อความ จงคิดก่อนพิมพ์ คิดถึงความถูกต้องเหมาะสมและผลกระทบที่อาจตามมา การใช้ภาษาอย่างถูกต้อง ถูกต้องตามหลักไวยากรณ์ และการสะกดคำให้ถูกต้อง ต้องเริ่มต้นจากตัวเราเอง ประการที่ 2 เรียนรู้และฝึกฝน ภาษาไทยของเรามีเสน่ห์และมีเอกลักษณ์ ไม่ว่าจะเป็นสำนวนสุภาษิต คำคม หรือแม้แต่คำไทยแท้ที่งดงาม การอ่านวรรณกรรมไทย การศึกษาประวัติศาสตร์ของภาษา จะช่วยให้เราเข้าใจและเห็นคุณค่าของภาษาไทยอย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้น เหมือนกับการที่เราได้ดื่มด่ำกับน้ำใสบริสุทธิ์ที่หล่อเลี้ยงจิตวิญญาณ ประการที่ 3 สร้างสรรค์และเผยแพร่สิ่งที่ดีงาม เราสามารถใช้สื่อออนไลน์เป็นเวทีในการเชิดชูภาษาไทย เช่น การสร้างสรรค์เนื้อหาโดยการใช้ภาษาไทยอย่างถูกต้องและน่าสนใจ การจัดทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับสำนวนไทย การเขียนบทกลอน หรือการเล่าเรื่องราววัฒนธรรมไทยโดยการใช้ภาษาอย่างสวยงาม นี่คือการเปลี่ยนจากผู้บริโภคมาเป็นผู้สร้างคุณค่าให้กับภาษา ท่านผู้มีเกียรติคะ ภาษาไทยไม่ใช่แค่เครื่องมือสื่อสาร แต่คือลมหายใจแห่งวัฒนธรรม คือจิตวิญญาณของความเป็นไทย การใช้สื่อออนไลน์อย่างชาญฉลาดและมีความรับผิดชอบ คือการที่เราได้ร่วมมือกันปกป้องและทะนุถนอมมรดกอันล้ำค่านี้ ให้คงอยู่คู่แผ่นดินไทยตราบนานเท่านาน ขอให้เราทุกคนจงใช้สื่อออนไลน์เป็นเครื่องมืออันทรงพลัง ที่จะช่วยสรรสร้างและจรรโลงภาษาไทยให้งดงาม ยั่งยืน และเป็นที่ภาคภูมิใจของคนรุ่นหลังสืบไป ขอบคุณค่ะ